สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะสอนวาดรูปพญานกอินทรีเนาะแบบง่ายๆเนาะ นะครับ เป็นลายสักใช่ไหมแบบง่ายๆเนาะน้องๆก็มาฝึกวาดกันเนาะ ก็จะเป็นนกอินทรีแบบง่ายๆไม่ยากมากเนาะนี่ขีดโค้งมาก่อนเริ่มต้นเนาะ เต็มตัวเลยนะรูปนี้เนาะแต่ว่าก็ไม่ยากเนาะขีดโค้งมานะครับเห็นไหม ตรงนี้ขีดโค้งมานะครับแล้วขีดโค้งขึ้น ขีดเฉียงขึ้น เห็นไหม นี่ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของพี่จุนกันด้วยเนาะนี่เราก็ทำให้มันแหลมๆเนาะมันจะได้ดูน่ากลัวหน่อยเนาะ นะครับ แล้วคราวนี้ น้องๆขีดยกขึ้น มานิดนึงเห็นไหมจากตรงจะงอยใช่ไหมจะงอย ขีดยกขึ้นมา นี่ นะครับเห็นไหม ขีดยกขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ไหม นี่แล้วก็ พอขีดตรงนี้เสร็จ ก็น้องๆขีดตรงนี้ลงเนาะ ขีดลงมานิดนึง แล้วก็ขีดขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมให้ดูเป็นโค้งเนาะ นี่ อันนี้แบบง่ายๆนะครับปลายแหลมๆหน่อย ปลายแหลมๆเป็นลายสักแบบง่ายๆแบบ นะแล้วก็ขีดตรงนี้เป็นครึ่งวงกลม เป็นลูกตาเขานะ ใช่ไหม นี่เป็นลูกตาครึ่งวงกลมนะ แล้วตรงนี้ก็ใส่จุดไปใหญ่ๆหน่อยเนาะจุดใหญ่ๆเป็นรูจมูกเขาแหละใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยน้องๆเน้นให้ดูสวยๆเนาะดูโค้งๆเนาะแล้วก็ เน้นให้มัน นิดหนึ่งเนาะ เน้นให้มันมีแบบ นะครับความหนานิดนึง แล้วคราวนี้จากตรงนี้เว้นตรงนี้มาน้องๆขีด โค้งนิดนึงโค้งนิดนึงจะงอยปากล่างเนาะ ขีดโค้งออกมานิดนึงเนาะแล้วก็ขีดขึ้นนิดนึง นี่ ใช่ไหม ตาอินทรีเนี่ยน้องๆย้ำขอบตานิดนึงเนาะจะได้ดูน่ากลัวเนาะมันก็เหมือนวงรีเนาะมันจะเป็นครึ่งวงรีหรือครึ่งวงกลมนี่แหละคล้ายๆกับครึ่งวงกลมก็ได้แต่ว่าเน้นให้มัน นะครับภาพนี้ใช้เวลาไม่นานนะ เอาแบบง่ายๆเนาะเด็กๆจะได้มาฝึกวาดกันนะคราวนี้น้องๆขีดลงมานะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นช่วงคอของนกอินทรีเนาะนะครับแล้วคราวนี้ ขีดลงมาค่อยๆขีดนี่ขีดโค้งนิดนึงมันก็จะดูโค้งเนาะโค้งนิดนึงเนาะ นี่ใครชอบนกอินทรีเนาะแบบเต็มตัวเนาะก็มาฝึกวาดกันนะครับตรงเนี้ยให้หนาๆเนาะปลายแหลมๆปลายส่วนปลายก็แหลมๆนิดนึงเนาะเราก็พิถีพิถันใช่ไหม แล้วน้องๆดูจากตรงกึ่งกลางนี่นะให้เส้นมันถึงตรงกึ่งกลางลูกตาเนาะเห็นไหม แล้วก็ กดลงนิดนึงเส้น นี่ให้ปากงุ้มลงนิดหนึ่งนะแล้วคราวนี้ เราก็จะทำเป็นขนเนาะขนก็เป็นหยิกหยักหยิกหยักเนาะขีดมาหนึ่งสอง ขีดอีกสองหนึ่งสองเห็นไหม ไม่ยากเนาะเหมือนแหลมๆเนาะ นี่ขนตรงนี้เขาเนาะ ขีดมา ขีดมาอีกเนาะ ขีดเป็นแหลมๆเหมือนหลังคาบ้านแหละใช่ไหม นี่แค่นี้พอเนาะ เห็นไหม แล้วคราวนี้ ตรงนี้ก็ขีดต่อมานะครับน้องๆครับ นี่ขีดมาอย่างนี้ ขีดต่อมานะครับอันนี้ เราจะวาดตรงส่วนปีกก่อนนะเนาะส่วนปีกก่อน ขีดโค้งมานะครับ โค้งมาค่อยๆวาดทีละขั้นตอนอันนี้ก็เป็นแบบนกอินทรีแบบลายสักเนาะ ขีดโค้งมาใช่ไหม อันนี้เราก็ขีดโค้งขึ้น เป็นนกอินทรีกำลังจะโฉบเหยี่ยวเนาะ จะโฉบเหยื่อพูดผิดเนาะนี่เห็นไหม เดี๋ยวพี่จุนก็เอาลากลงมาหน่อยแล้วคราวนี้ เราก็จะวาดตรงนี้เนาะ ขีดโค้งมาครับเห็นไหมยาวๆนิดนึงใช่ไหมคนไหนวาดยาวไม่ได้ค่อยๆติ๊กก็ได้ เนาะ นี่ ใช่ไหมนี่ก็ย้ำเส้นเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ขีดเนี่ยเราก็ กลัวไม่ได้ เส้นเบี้ยวนิดนึงอะไรเงี้ยหรือเปล่าเนาะ นี่เห็นไหม ก็ไม่เบี้ยวเนาะแต่ว่าเราขีดให้มัน เป็นสมดุลเนาะ นี่ ให้เส้นมันเรียบนิดนึงเนาะ อ่ะตรงนี้เอาไว้ก่อนเนาะเราจะมาทำปีกด้านนี้ก่อน นี่ดูจากตรงนี้ นะครับนี่น้องๆขีดมา โค้งๆนิดนึงเนาะ เห็นไหม โค้งแล้วก็พี่จุนก็กลัวมือบังเนาะ แล้วขีดโค้งขึ้น โค้งยาวเลยโค้งเหมือนโค้งเนาะ เนาะเห็นไหม ดูจากตรงนี้ด้วยตรงขอบนี้ให้มันดูเสมอกันเนาะตรงปลายเนาะ เนี่ย อีกนิดนึงเนาะให้มันดู เสมอเสมอกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำปีกด้านนี้ก่อน นะครับด้านซ้ายมือเนาะ นี่แล้วก็ขีดลงมานะครับ นี่ขีดโค้งลงมา เนาะ ขีดโค้งแล้วอันนี้ขีดขึ้นเนาะ พี่จุนก็ลืมตัวทุกทีเลย เห็นไหม นี่ขีดไปก่อนแล้วก็ เน้นเส้นหน่อย เหมือนน้องๆนะครับใช้ดินสอวาดเนี่ยนะครับ ล่างก่อน ค่อยๆเบาๆก่อนถ้าได้แล้วค่อยมาย้ำเส้นก็ได้เห็นไหมขีดลงมานะครับนี่จะเป็นปีกเนาะ นะครับนี่ก็ขีดเหมือนกัน เห็นไหม ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะแหลมๆใช่ไหม นี่ แล้วขีดโค้งลงนะนี่เห็นไหมเฉียงเฉียงหน่อย นี่ให้มันเป็นรูปร่างหน่อยเนาะ นะครับ แล้วก็ขีดยาวหน่อยเนาะเข้ามาเนาะตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับ นี่ก็เหมือนกันเนาะขีดมานะครับ นี่แล้วขีดลงมานะ นี่ ขีดลงมา เห็นไหม เนี่ยภาพนี้พี่จุน <coughs> ก็ น่าจะเอา ปากกาหัวใหญ่ๆมาวาดเนาะนี่ขีดไปโค้งอย่างนี้ แล้วขีดลงนะครับน้องๆขีดลงเนาะเห็นไหม นี่ ขีดเป็นโค้งอันนี้ก็ปีกใช่ไหม แล้วก็ขีดตรงนี้นะครับขีดเฉียงมานิดนึง โค้งมานิดนึงอันนี้อันสุดท้ายแล้ว นี่เห็นไหม แล้วขีดอย่างนี้ลงมานะครับนี่ตรงนี้ตรงรูจมูกพอดีเลย เอาไม่ได้ก็ใกล้เคียงก็ได้เนาะนี่เห็นไหม ก็ได้ปีกข้างหนึ่งเนาะแต่ว่ายังไม่เสร็จเนาะ ปีกเราก็ขีดตรงนี้นะครับเฉียงเฉียงโค้งขึ้นมาเนาะ นี่โค้งแล้วก็ขีดเฉียง เห็นไหมครับขีดเฉียงแล้วขีดตรงนี้ ขีดตรงนี้อีก แล้วก็เว้นขีดตรงนี้นิดหนึ่งใช่ไหมนี่ ก็ใครชอบลายสักแบบ นกอินทรีเนาะแบบไม่ยากมากเนาะ นะครับ นี่แล้วคราวนี้ น้องๆขีดจากตรงนี้นะ เห็นไหมขีดแต่ตรงนี้เป็นโค้งมา เห็นไหมครับ นี่อันเนี้ยขีดต่อมาเนี่ย มาเลยโค้งๆเนาะอันนี้ แล้วขีดตรงนี้ด้วยเป็นโค้งๆเนาะอันนี้ก็วาดแบบง่ายๆเนาะเป็นลายสัก Tattoo เนาะ นี่นะครับ เราก็จะได้ ในส่วนของ ขา นะกง ตรงเนี้ยแล้วขีดขึ้นขีดลง นะครับ ขีดขึ้น ใช่ไหม ขีดลง ขีดขึ้นให้ตรงนี้มันพอดีกันเนาะ เห็นไหม นี่ แล้วคราวนี้ คลิปที่แล้วพี่จุนสอนวาดรูปไก่ไปเนาะไก่ชนเนาะ น้องๆที่ไม่เห็นก็เข้าไปค้นหาใน playlist เข้าไปค้นดูได้เนาะ นี่ขีดมาเป็นโค้งนะครับ โค้งของวงเล็บใช่ปะกรงเล็บเหี่ยว แล้วขีดต่อมาคนไหนขีดยาวไม่ได้ก็ค่อยๆขีดเนาะ พี่จุนก็อยากจะทำให้มันง่ายๆเนาะแล้วก็ขีดโค้งมาอีก เห็นไหม นี่เป็นเล็บใช่ปะแล้วขีดมาตรงนี้เป็นโค้งอย่างนี้นะ นี่พอได้ตรงนี้เสร็จใช่ไหม เราก็ขีดตรงนี้ เป็นโค้งมานะครับนี่ แล้วขีดตรงนี้ขึ้น นี่เห็นไหมเป็นโค้งติดนี่เลยนะติดตรงปลายเนาะประมาณตรงนี้เนาะ นะครับ แล้วคราวนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ขีด โค้งลงมาครับ แล้วขีดโค้งนี่ลงมาอีกอันนึง นะครับ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็ขีดเป็นโค้งใช่ไหม นี่คราวนี้ ขีดโค้งมานะครับ ขีดโค้ง ขาอีกข้างหนึ่ง นะแล้วก็ดูตรงนี้เนาะ ดูตรงนี้ขีดนูนๆขึ้นมานะครับขีดนูนๆขึ้นมา แล้วก็ขีดต่อมาเป็นกรงเล็บ เป็นโค้งนะครับค่อยๆวาดทีละขั้นตอนเนาะ วาดตามไม่ทันก็กดหยุดเนาะ นะครับ แล้วน้องๆขีดเป็นโค้งต่อนะครับ เห็นไหม พอขีดเป็นโค้งต่อเสร็จปุ๊บเราก็ขีดโค้งตรงนี้ให้เป็น นะครับวาดตามไม่ทันให้กดหยุดให้กดย้อนดูแล้วก็กดย้อนดูเนาะจะได้นี่พี่จุนก็ ค่อยๆวาดทีละขั้นตอนแล้วเนาะ นะครับนี่เห็นไหมขีดมาโค้งใช่ไหมนี่ แล้วอันนี้ก็ขีดนะครับ ขีดโค้งมานะครับ นี่ แล้วก็ขีดตรงนี้เป็นโค้งเนาะ เห็นไหม แล้วขีดตรงนี้เป็นโค้งใช่ไหมโค้งอีกอันหนึ่งนะ เป็นกรงเล็บเขานะ เนี่ยเหมือนอันนี้เลยแล้วก็ขีดขึ้นมานะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ อันนี้นะ ใช่ไหม นี่ นะครับน้องๆแล้วคราวนี้ มาดูตรงนี้ต่อ อันนี้เราได้แล้วกรงเล็บใช่ไหมนี่เราก็ ทำเส้นให้มันเรียบๆหน่อย จะได้ดูได้สวยใช่ไหม คราวนี้ ก็มาต่อเราก็จะมาวาด นี่ตรงนี้ให้มันยาวๆหน่อยเนาะ เราก็จะมาวาดแบบเนี่ยเหมือนปีกใช่ไหม ปีกด้านนอกก่อน ขีดโค้งมาครับ นี่เห็นไหมไม่ยากเนาะน้องๆค่อยๆวาดนะครับไม่ต้องไปกลัวการวาดผิดก็ลบเนาะ นี่ขีดมาแล้วก็ ขีดขึ้น นะ ดูระยะนะประมาณนี้เนาะ นี่แล้ว ขีดลง เห็นไหม เนี่ยขีดแบบตัวนี้เนาะขีดแบบเดียวกันใช่ไหม นี่ พี่จุนก็ นะครับนี่เห็นไหมตรงนี้พี่จุนไม่ ได้คิดว่ามันจะ ยากอะไรเนาะเพราะว่ารูปแบบมันก็จะเป็นแหลมๆเนี่ยแหละใช่ไหมมันก็ไม่น่า น้องๆก็ได้ฝึกมือเนาะ นะครับอย่าไปคิดว่ามันยากเนาะตรงช่วงนี้เนาะนี่เห็นไหม เอาคล้ายๆพี่จุนก็โอเคแล้วแหละเพราะว่ารูปแบบเนี่ย นะครับตรงเนี้ยพี่จุนคิดว่าปีกมันก็คือปีกกันเนาะนี่ <laughs> นะครับก็ขีดมาแล้วขีดขึ้นน้องๆดูตรงนี้เนาะ ขีดขึ้น ขีดลง นะครับเห็นไหม นี่ แล้วขีดขึ้น นะครับขีดลง เห็นไหม เผลอเลอทุกทีเนาะ คราวนี้ นะครับแล้วน้องๆขีดตรงนี้นะครับขีดตรงนี้ นี่ แล้วก็ขีด ใช่ไหม เนี่ย เป็นปีกใช่ไหมนี่ก็เส้นเดิมเนาะย้ำเส้นนิดหนึ่งเนาะ นี่ นะครับ แล้วก็ขีดลงมานะครับ นี่ขีดลงมาแล้วก็ขีดขึ้น เป็นโค้งเนาะ นี่เห็นไหมแล้วก็อันอีกอันหนึ่งเนาะขีดตรงนี้ ใช่ไหม แล้วขีดลงแค่นั้นนะครับนี่เห็นไหม เนี่ย นี่เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนี่อันนี้ก็เน้นเส้นหน่อยเนาะ นี่ แล้วคราวนี้ มาดูเส้นในเนาะมาดูเส้นข้างในกัน เส้นข้างในก็ขีดตรงนี้เนาะ ขีดโค้งขึ้นมานะครับ ขีดโค้งแล้วก็ขีดอย่างนี้เหมือนกันเห็นไหมขีดคล้ายๆกันนะกับอันนี้นะ นี่ไม่ต้องไปคิดเลยมากเนาะน้องๆขีดกันตามสบายได้เลยเนาะเพราะว่ามันก็คือปีกกันเนาะ นะครับ นี่ ขีดขึ้น ขีดโค้งลงเนาะ นี่ ใช่ไหม ขีดโค้งขีดขึ้นขีดลงเนาะ เห็นไหม ก็เป็นแบบพญานกอินทรีแบบง่ายๆเนาะมาวาดกันเนาะ นี่ขีดโค้งลง นะครับ เห็นไหม นี่แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งขีดโค้ง เนี่ย เนาะ ขีดลงมานะครับแล้วขีดโค้งแค่นี้ นะครับตรงนี้ก็พอเนาะ นะครับคราวนี้เราก็จะมาวาดตรงส่วนนี้ต่ออันนี้ดูจากตรงนี้เนาะเป็นรอยต่อเนาะนี่ขีดโค้งมานะครับ เนาะขีดมานะครับ นี่ อันนี้ให้เน้นให้มันหนาๆหน่อยเนาะ เหมือนเส้น มันบางเนาะ พี่จุนก็ เน้นเส้นนิดหนึ่งใช่ปะ นี้ขีดลงมานะครับแล้วขีดตรงนี้ขึ้นอันนี้ง่ายๆเนาะขีดขึ้น ขีดลงนะครับ ขีดลงขีดขึ้นเห็นไหมเป็นแหลมๆใช่ไหม นี่ขีดขึ้น ขีดลงอ่ะขีดลงขีดขึ้นงงละ <laughs> นี่เห็นไหม ค่อยๆขีดไปนะครับน้องๆครับ นี่ เห็นไหม ก็เอาถึงตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหมแค่นี้ใช่ไหม อันนี้เป็นปีกเนาะเน้นเส้นหน่อยเนาะปลายน้ำแหลมหน่อยเนาะนี่แล้วก็ คราวนี้ ก็จะเป็นเหลือแต่หาง อินทรีใช่ไหม อินทรีเขาก็จะมี หางใช่ไหม เป็นนกเนาะนกที่แบบมีหางด้วยก็ขีดเฉียงเฉียงมาก่อนเนาะ แล้วก็ขีดเฉียงมาครับ แล้วขีดขึ้น ใช่ไหม นี่เหมือนกันเนาะขีดแล้วก็ขีดลงมา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแล้วขีดตรงนี้ ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม ขีดลง เนาะ ขีดเฉียงลงมาอีก ใช่ไหม นี่ ขีดเฉียง ขึ้น นี่ ขีดประติดประต่อเลยเห็นไหม นี่ แล้วขีดตรงนี้นะเหมือนอันนี้เลย เนาะ อันนี้ก็จะเป็น รูปทรงแบบไม่ยากเนาะไม่ยากมากเนาะนี่แล้วขีดตรงนี้ เฉียงเฉียงออกมาหน่อย ใช่ไหม นี่ แล้วก็ขีดทรงนี้ใช่ไหมนี่ แล้วนี้ก็จะเป็น อันสุดท้ายเนาะให้ขีดประจบกันเนาะนี่ขีดจากตรงนี้เนาะ ลากยาวไม่ได้ก็ค่อยๆ ติ๊กก็ได้นะ เห็นไหม เป็นปีกเนาะ นะครับแล้วก็นี้เราก็มีเส้นตรงกลางเนาะตรงกลางนะเส้นระหว่างตรงกลาง ขีดไปเลยน้องๆขีดเลยครับไม่ต้องกลัว เห็นไหมเหมือนขีดแบ่งครึ่งเนาะ เห็นไหม นี่ ขีดมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เสร็จแล้วนี่ก็เป็นนกอินทรี ลายสักเนาะ นะครับนี่อันนี้ ตกแต่งนิดนึงเส้นอาจจะเบี้ยวเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่นะครับ เห็นไหมก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะนี่ก็เป็นแบบง่ายๆเนาะเด็กๆก็มาฝึกวาดกันได้เนาะเป็นนกอินทรีลายสักเนาะแบบง่ายๆใช่ไหม อย่างที่พี่จุนบอกเนาะ นี่ นะครับ แล้วเราค่อยพบกันใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของพี่จุนกันด้วยนะ แล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พี่จุนขอตัวลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ